นับถือหัวใจยอมรับลูกติด ปีเตอร์ ธูนสตระ เปิดตัวแฟนจอยพร้อมทายาทหนึ่งคน รักเหมือนลูกแท้ๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากสำหรับเรื่องราวความรักของนักแสดงและนายแบบหนุ่มชาวอเมริกัน ปีเตอร์ ธูนสตระ และแฟนสาวจอยสุจิตรา เมื่อเร็วๆนี้มาออกรายการเล่าถึงเส้นทางความรัก 12 ปี หลังเจอคำบูลลี่อย่างหนักว่าทั้งคู่ไม่เหมาะสมกัน หลังจากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาถามอย่างมากมาย เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตรักของทั้งคู่ โดยมีคนถามว่าทั้งสองคนมีลูกด้วยกันไหม ซึ่งปีเตอร์เผยว่าตนไม่มี แต่จอยมีลูกชายวัย 15 ซึ่งเป็นลูกของสามีเก่า ปีเตอร์เห็นน้องมาตั้งแต่2 ขวบ และเลี้ยงดูน้องในฐานะลุง นอกจากนี้ปีเตอร์ชมน้องว่าเป็นเด็กเก่ง เรียนเก่งน่ารัก นิสัยดี นับถือจอยที่เลี้ยงลูกเก่ง จอยเป็นคนน่ารักและเก่งด้วย ประทับใจจอยเป็นคนสู้ชีวิตเต็มที่ เจออุปสรรคแล้วก็ยังเดินต่อ ไม่ยอมแพ้และทำตลอดด้วยรอยยิ้ม คนเราเจออุปสรรคไม่แย่เท่าคนนี้ เจอมาแล้วยังยิ้มตลอด เป็นอาจารย์ชีวิตให้ปีเตอร์ ซึ่งตอนนี้น้องก็โตเป็นหนุ่มแล้วแถมฉายแววหล่ออีกด้วย อย่างไรก็ตามจอยได้ทิ้งท้ายด้วยว่า หนูขอฝากถึงพี่ๆน้องๆทุกคนที่ทักเข้ามา ที่อยากจะให้น้องแนะนำหรือหาแฟนฝรั่งให้ หนูขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่สามารถทำให้ได้ค่ะ เพราะหนูไม่รู้จักฝรั่งหรือคนต่างชาติที่ไหนเลยค่ะ ที่หนูได้เจอกับคุณปีเตอร์ เจอกันด้วยความบังเอิญค่ะ และหนูไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เขียนไม่เป็นอ่านไม่ออกค่ะ เข้าใจกันนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆค่ะ